สวัสดีครับ รถเก๋งใครที่มีอาการกระตุกหรือมีอาการสะดุดเวลาเร่งแซง ผมมีวิธีมาแนะนำครับผม ไล่จากถูกไปหาแพงก่อนครับ หนึ่ง กรองอากาศครับผม สอง กรองน้ำมันเครื่องอุดตันครับ สาม ปั๊มติ๊ก สี่ หัวฉีดอุดตันครับผม ให้เพื่อนๆเปลี่ยนกรองอากาศก่อนครับ แล้วถ้าเปลี่ยนกรองอากาศไม่หาย ก็ให้มาเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องครับ เพราะว่ารถเก่าที่ใช้งานไปแล้ว จะมีสิ่งสกปรกอุดตันครับ ถ้าไม่หาย สาม น่าจะเป็นที่ปั๊มติ๊กนะครับ รถของผมเนี่ยเปลี่ยน สองสามอย่างแล้วมาเจอคือเป็นปั๊มติ๊กครับผม ปั๊มติ๊กแรงดันไม่ถึง ทำให้หัวฉีดจ่ายน้ำมันไม่เพียงพอครับผม แต่ถ้าปั๊มติ๊กไม่เป็นไร สิ่งสุดท้ายก็คือหัวฉีดครับ เพราะว่ารถเก่าหัวฉีดมันจะอุดตันครับผม